สวัสดีนะครับนะทุกทุกท่านนะ Welcome to the channel นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับหรือดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับหรือถ้าท่านใดสนใจบูชาดวงนะโมพุทธายะเพื่อเสริมแก้ดวงชะตา นะครับหรือบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เพื่อเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะครับก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีปรากฏการณ์ต่างๆอิทธิพลของดาวพระเคราะห์นะซึ่งโคจรโยกย้ายราศีนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำความเข้าใจก่อนนะว่าดาวย้ายในวันไหนบ้าง นะครับสั้นๆเนี่ยก็จะมีดาวพุธเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ววันที่สี่พฤศจิกายน นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที นะดาวพุธเนี่ยก็เสิร์ชนะเข้าสู่ราศีตุล นะครับดาวต่อมาคือดาวพระพฤหัสบดีย้ายเนี่ยนะตำแหน่งเป็นนิจจังมังคะ นะครับหมายถึงต้องเป็นคนที่หัวดี นะครับนะต้องเป็นคนที่หัวดีนะย้ายวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลาตีสองห้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าที่วัดไหนจัดสวดบูชาเทวดานพพระเคราะห์ นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะ ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะย้ายราศี นะครับในวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีก็เข้าสู่ราศีพิจิก อาทิตย์ตกน้ำ นะครับหมายถึงทำคุณคนไม่ขึ้น นะอาทิตย์ไม่มีแสงนะครับ ต่อมาดาวพระศุกร์ศุกร์เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสี่ยี่สิบนาทีศุกร์ก็เข้าสู่ราศีตุล นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกษตรดีในดวงชะตาถ้าใครคิดจะร้องรำทำเพลงนะครับหรือจะเป็นนักร้องศิลปินให้คุณไปออกรายการ นะไมค์ทองคำคุณมีโอกาสที่จะผ่านนะครับต่อมา ดาวพระเกตย้ายนะครับ พระเกตก็จะย้ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เกตนั้นก็เข้าสู่ ราศีธนูนะครับ อยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีส่งผลให้คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีเส้นลางสังหรณ์ดีในดวงชะตา ต่อมาก็คือดาวพุธ พุธก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พุธก็เข้าสู่ราศี พิจิก นะครับ เออ ก็ไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาว คนที่อยู่ ราศีพิจิก นะครับ หรือราศีไหนก็แล้วแต่ นะครับ ก็มีโอกาสในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะในรายละเอียดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภ นะครับ พระจันทร์เพ็ญเนี่ยวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ต่อมาพระจันทร์ดับ พระจันทร์จะดับก็อยู่ที่ราศีตุลเวลา เอาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นะครับ หกสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธเดินหน้าเสริญเนี่ยในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ก็มาอยู่ในภพอริ นะครับ อยู่ในราศีตุลเนี่ยนะ ก็ส่งผลในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยจะสู้ดีนัก นะ ในเรื่องของครอบครัวก็อาจจะมีความยุ่งยากอยู่บ้าง นะครับ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะ แล้วในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ถ้าเกิดขึ้นนะครับ คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ แต่จิตใจคุณเนี่ยก็มีความหวาดระแวงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธเป็นอริเนี่ยให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรือการติดต่อสื่อสารพูดไปแล้วสื่อสารไปแล้ว อาจจะมีอุปสรรคหรือคนอื่นอาจจะเข้าใจผิดคุณก็ได้นะครับ อาจจะมีอุปสรรคใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ระวังในเรื่องของบุตรและบริวารก็อาจจะมีปัญหาด้วยนะ ในช่วงนี้ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี ทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ ดาวต่อมาเลยนะครับ ที่มีความสำคัญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยครับจะโคจรย้ายราศีนะในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านจัดสวดพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์นะครับ ก็ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลย นะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกไปนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้นะครับ โพสต์ให้ในใน YouTube ใน Facebook เดี๋ยวรอติดตามได้นะครับ เกี่ยวข้องกับวิธีการสวดมนต์และบูชาต่างๆนะ ดาวพระพฤหัสบดีนะครับ โคจรก็อยู่ในราศีมังกรในตำแหน่งเป็นนิจ แต่เป็นนิจจังบังคะนะครับ ส่งผลให้คุณเนี่ยต้องเป็นคนที่หัวดี นะครับ มีเป็นคนที่หัวดี มีความคิดที่ไม่ซ้ำแบบใคร นะครับในดวงชะตาของคุณนะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณก็จะมีเข้ามาทำให้คุณประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาของคุณ โชคลาภนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีชื่อเสียงหรือมีเครดิต นะไปถึงต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีก็มาเจอกับดาวพระเกตุชาวราศีพฤษภดวงชะตาคุณนะครับขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะสมหวังในที่สุด นะครับให้คุณสวดมนต์ขอพรเลยตั้งแต่ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับคุณจะสมหวังแน่นอนนะในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายราศีเนี่ยก็เข้ามาสู่ในราศีพิจิกในภพปัตตนิ นะครับพันธุมาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความสนใจเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามหรือต่างเพศ นะครับมีโอกาสที่ในเรื่องของความรักจะทำให้คุณเนี่ยมีความ มั่นคงดีขึ้นนะครับในดวงชะตาส่วนในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่ดีนะจะสามารถขับเคลื่อนไปได้ หรือเจ้าชะตานะครับจะมีเกณฑ์การข้อตกลงสัญญากับญาติผู้ใหญ่นะครับพูดคุยตกลงเจรจากับเจ้าชะตานะแต่ก็ไม่ส่งผลดีกับเจ้าชะตาเท่าไหร่นะนะครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนหน้าในการพูดเจรจาในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องใช้เหตุผล นะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคมาถึงดาวพระศุกร์นะครับโคจรเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสาม ก็เข้าสู่ ราศีตุลในภพอารี นะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ นะครับในดวงชะตาเนี่ยปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอาดีเขา รายได้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยังไงก็ดีขึ้น คุณอาจจะมีนโยบายลับๆนะครับในการประกอบการหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับในดวงชะตาของคุณแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระไปบ้าง นะครับ ในดวงเนี่ยนะก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับและอุปสรรคต่างๆในดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่นัก นะครับอุปสรรคก็เป็นเกษตรหมายถึงถ้าคุณแก้ไขปัญหาในสิ่งนั้นเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยส่งผลในทิศทางที่ดีขึ้นในดวงชะตา นะครับแต่คุณอาจจะมีความคิดที่คือในช่วงนี้ถ้าคุณคิดอะไรแล้วเนี่ยให้ตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งวู่วามให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะถึงจะดีนะครับเพราะว่าในดวงชะตาในสิ่งที่คุณคิดเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับต่อมาคือดาวพระเกตนะครับดาวเกตเนี่ยย้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม เข้ามาสู่ในภพมรณะอยู่ในเรือนพฤหัสบดี นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยนะในช่วงนี้อาจจะมีเซนส์ลางสังหรณ์ นะครับมีสัมผัสพิเศษนะเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี นะครับแล้วก็พยายามอย่าไปทำอะไรในสิ่งที่แผลงๆนะครับไม่ค่อยดีนักในดวงชะตาสำหรับคนที่ดวงตกนะในดวงนี้ดาวเกตอยู่มรณะเนี่ยนะครับระวังการมรณะอย่างผิดปกติซึ่งหาสาเหตุไม่ได้ นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างข่าวกรณีน้องชมพู่เงี้ยนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยก็ดวงก็เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ให้คุณระมัดระวังตัวเองดูแลนะครับตัวเองนะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระก็จะเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพุธนะ ดาวพุธเนี่ยเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม นะครับ ก็เข้าสู่ราศีพิจิกในภพปัตตนิ นะครับ หมายถึงเนี่ยนะคุณอาจจะมีรายจ่ายนะครับ เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม หรือคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆนะครับ ในดวงในฐานะของคุณเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้น มีความมั่นคงเป็นมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตา คุณอาจจะมีคู่เด็กหรืออ่ามีคนคู่ที่อายุดูอ่อนกว่าวัยก็ได้ นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ หรืออาจจะได้ภรรยาที่ดี มีบุตรที่ดี อาชีพการงานคุณเนี่ยก็จะเจริญก้าวหน้านะ เป็นผลดีถ้าคุณติดต่อกับต่างเพศ หรือติดต่อกับเพศตรงข้ามนะครับ แต่ในดวงชะตาในช่วงระยะเวลานี้คุณมีดาวพระราหูกุมรัก พุธเล็งราหูเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของคดีความ นะครับ คือในทางที่ดีมันอาจจะเป็นในทางที่เสียก็ได้ แทนที่จะดีนะ แต่ไปเถียงกันนะ เออ เพราะฉะนั้นให้ให้คุณระวังในเรื่องของคดีความไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่มีก็ถือว่าโชคดีไปนะในดวงชะตาของคุณนะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาเอกสารนิติกรรมนะครับ แต่ก็ต้องอ่านเงื่อนไขสัญญาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเซ็นนะต้องอ่านก่อนนะ เป็นการดีนะครับ มาถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ย พระจันทร์จะดับเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม ดับเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังอุปสรรคมีปัญหา นะครับ ระวังเพื่อนสังคมด้วยเช่นกันในช่วงนั้นไม่ค่อยดีนะครับ และพระจันทร์จะเพ็ญ พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม เวลา สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบสองนาที เพ็ญอยู่ที่ บ้าน เพ็ญอยู่ที่ราศีพฤษภ ในดวงชะตากลุ่มรักคุณเลย เพราะฉะนั้นถือว่าให้คุณ คุณจะมีเสน่ห์มีโชคลาภคิดสิ่งใดก็จะมีลาภผลที่ดีประสบผลความสำเร็จ นะครับ ช่วงนั้นนี่ก็ถือว่าดีมากนะ ให้คุณไหว้พระสวดมนต์ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในเรื่องของเลขนำโชคเลขโชคลาภของคุณเนี่ยในเดือนนี้ก็จะมี หกสอง กับ หนึ่งห้า นะครับ หกสอง กับ หนึ่งห้า นะ โอเคนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ วันที่ไม่ดีนะครับ คุณก็จดไปนะครับนะก็อาจจะมี น้อยนิดนึงนะครับ วันที่ไม่ดีก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามพฤศจิกายน นะครับ ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความ นะ ของหนักหล่นทับใส่นะครับ ตกจากที่สูง แล้วก็วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบ เจ็ด พฤศจิกาพฤศจิกายนก็ต้องระวัง แล้วก็ไปที่สิ้นเดือนเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงสิ้นเดือนนะเออก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ นอกจากนั้นนะครับ วันที่ไม่บอกเนี่ยก็ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้นะครับ ดีที่สุดในดวงชะตาของคุณ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยคุณจะต้องวางแผนให้ดีนะครับ ในการทำสิ่งต่างๆ พอวันตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยถือว่าคุณจะมีความมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือยังไงคุณยืนอยู่ได้ มีความมั่นคงนะครับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีกินมีใช้นะ พอวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะพบคนเยอะนะครับ ไม่ค่อยอยู่กับที่มักเคลื่อนไหวตลอด เดี๋ยวไปนู่นมานี่นะ พอวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก เอาวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก สองวันนี้ก็ให้ติดต่อกับเพศตรงกันข้าม จะดีที่สุดในดวงชะตา ถือว่าให้คุณนะครับ โอเคนะ อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนโชคดีและมีความสุข สิ่งที่สำคัญเลยตั้งแต่ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนดาวพระพฤหัสบดีย้ายนะครับ มันเป็นจุดจังหวะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณ จาก จากที่มีปัญหาอุปสรรคให้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สิบสี่ พฤศจิกายนคุณต้องสวดมนต์ไหว้พระไปหาโอกาสไปร่วมพิธีนะครับ จะได้เป็นมงคลในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ